สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผม ครับ วันนี้เดินทางมาที่วัดโพธิ์ชัยนะครับ บ้านท่าช่วงพี่น้องนะครับ จะพาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ วันนี้นะครับ มาขอโชค ขอโชคล้วงไหนะครับผม นะครับ ลาวพัฒนามื้อนี้ครับ วันที่ 7 สิงหาคม 2566 ฝนยังตกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันที่ 4 ที่ผ่านมา วันที่ 4 เอาพ่อเขามาหลบฝนกันบ่พ่อ
บ่หลบฝนอะ มาอยู่นี่คู่มื้อ
มาอยู่นี่คู่มื้อนะครับผม เอา
เป็นลูกวัดเด้
ลูกวัดอยู่นี่นะครับ มื้อนี้จะพามาขอลาวขอโชคนำองค์ปู่ศรีสัตตนาคราชท่านผู้ชมครับ คุณนะครับผม จะพาไปล้วงไหนำกัน วันที่ 4 ที่ผ่านมาได้ 545 มาแต่หาแม่ มา 05
โอ้แม่นเป็นที่มืดๆ
มีแต่หา 05
ว่าเอาที่เป็นมันสูงเลย
เนาะ เนาะแม่เนาะ เกือบเป็น 4 เป็น 0
ว่าสิมาถ่าเทซีเมนต์ล่ะ ฝน
ทาซีเมนต์
จ้าเทื่อมันก็เลยบ่ได้เท
ปู่มักลาวตัวใดเนาะปู่มื้อนี้ปู่
เจ้าไปจกไข่เบิ่งก่อน
ไปจกไข่เบิ่งก่อนปู่ว่า
โซ่ให้เบิ่งก่อน
จะโซ่ให้เบิ่งเนาะปู่ เอา
ไปจกไข่ก่อนปู่ว่า
จังมาชมเนาะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพาไปจกล้วงไหก่อนนะครับท่านผู้ชม ไปล้วงไหขอโชคนำองค์ปู่เพิ่นกันนะครับ
บ่าวเฒ่าจกได้ 54
มื้อนี้วันจันทร์
แต่ว่านาคีน้อยตกจากรถป้ายทะเบียนเขาเจ้า 904
904 โอ้
มันไปตกป้ายทะเบียน
นาคีน้อยมาบ่มื้อนี้ บ่มาบ่นาคีน้อย ไปโรงเรียน <laughs> นาคีน้อยบ่มามื้อนี้ ไปโรงเรียนท่านผู้ชม นี่แหละครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่านี่แหละครับ จะไปขอโชคเนาะ เอฟซี ไปล้วงนี่ครับ ล้วงจับไหนะครับเนาะ
มันมาเด้อ
กับองค์ปู่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม
ให้คอยแตกเจ้าเสียเลย
<laughs> เอาขันไข่แตกกระโชกแล้วปู่ ขันไข่แตก
ใส่คนละอย่าง
<laughs> นี่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ องค์ปู่ศรีสัตตนาคราชพี่น้อง บรรยากาศฝนตกพี่น้องนะครับ
เป็นตะเพิ่นมาเล่นน้ำ
นะครับเนาะ <laughs> เป็นแต่เพิ่นมาเล่นน้ำดีเนาะแม่เนาะ
แม่น เนี่ยเห็นน้ำเชี่ยวมันสิ
ครับ
เล่นน้ำดี
เอาสานเองพร้อมบ่
จ้า
ตะกร้านี่แม่ ใส่ยกให้ผมเอฟซีเพิ่นเบิ่งหน่อยแม่
ต่อไปก็สิมีกลุ่มจักสานอยู่นี่ล่ะจ้า
โอ้ เอาเนาะแม่เนาะ
เพราะว่ามันเป็นอยู่บ้านท่าอยู่
อยู่บ้านท่า โอ้ เฮ็ดงาม
เดี๋ยวว่ามานั่งสานอยู่นี่ล่ะ
โอ้ พอได้จำหน่าย พอได้ขายเนาะแม่เนาะ
จักสาน พอได้จำหน่าย หวายเอง ใส่เองจ้า
ใส่เอง
หวายเด้อนั่น หวายแท้ๆ เด้อ
หวายแท้ๆ เนาะพ่อ
บ่แม่นไม้เด้
โอ้ คือเฮ็ดงามเลยท่านผู้ชมนี่ครับ
เส้นหวาย เส้นหวายหวายเอง
นี่ครับ สนใจเดินทางมาเด้อพี่น้องเด้อ จ้า นะครับ บ้านท่าช่วงนะครับ วัดโพชัยนะครับ ตำบลทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝน อุดร อุดรเฮานี่แหละพี่น้อง มาขอพรขอโชคเนาะ
มีหลากหลายลายอยู่เด้อจ้า
มีหลากหลายลายเห็นบ่
มีหลายแบบ
หลายแบบงาม
จ้า สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะ พากันหมานบ่ค่ะลาว
หมานมั่งบ่หมานมั่งค่ะ
หมานมั่งบ่หมานมั่ง
มาจ้ะมา
นี่เพิ่นหมาน เพิ่นหมานตลอด
ผู้เพิ่นหมานนี่พาพาดมาอยู่นี่
โอ้
หมานอยู่ค่ะ
โอ้ หมาน
ว่าก็บ่ได้หลายดอก 20-30 บาทเนาะ
พอได้ลุ้นนะครับเนาะ มักตัวใดล่ะ งวดนี้มักตัวใดล่ะ
เอาไปจุดธูปนำเพิ่นบางนึงค่ะ
อ๋อ เอาจัง
นี่อันธูป 10 เล่มแหม ก็เลยสิซื้อ 10
<laughs> ปู่ว่าจังมาฟังพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าไปล้วงไหก่อน
ใส่ธูปหลายเกิน
ใส่ธูปหลายเกิน ผู้อื่นเอามาเบิ่งอยู่ในหั้นคืออันนี้อัน 91 ว่าซั่น อันที่เจ้าของเอาไปจุดนั่นก็ 10 ธูป 10 ดอก
ค่ะ 10 ดอก แล้วได้ตัวใดบัดนี้
อันไปจกให้อันนำเพิ่นนั่นได้ 87
อ๋อ
ตัวเก่าคือเก่าบ่ฮู้
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะไปจกไหล้วงนะครับท่านผู้ชม เอ้า
นำบ่าวเฒ่าล่ะ
มันจะจุดไฟ จุดธูปจุดเทียนได้บ่แม่เนี่ย
ได้อยู่จ้ะ
จุดได้เนาะ นะครับผม
ไปจุดมาแล้วเพิ่นก็ไหม้
เอา กับไฟอยู่ในกล่องนะครับท่านผู้ชม เอา พี่น้อง มีบ่ล่ะปู่ เอา
บ่มีอยู่
แนวหยอดไอ้ทำบุญเฮาไปทางใดแล้ว ปู่เอาไปเก็บบ่ปู่ เอาพี่น้อง เดี๋ยวจังทำบุญนำปู่ทีหลังก็ได้หรอกครับผม นะครับ เอานี่ไปจุด
เอาวางไว้ในสายพานด้วย
ใส่พานเนาะปู่เนาะ ครับผม ใส่พานปู่ว่าฝนตกพี่น้อง ครับผม ชุดเดียวครับผม ใส่พานเลย เอาสาธุนะครับผม นี่ เอาครับผม
ถูกๆ มันๆ นะจ๊ะ
ครับ ใส่พานเลย
อันนี้ก็จะร่วงคือกัน จะไปบ่าวเฒ่าร่วงตัวก่อน
เอาไปท่านผู้ชมนะครับ คุณละครับผม
จ้ะ
อ่ะ ไปท่านผู้ชมนะครับเนาะ ให้เอฟซีมาขอโชคลาวพัฒนานะครับ 2 ทุ่มมื้อนี้นะครับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับท่านผู้ชม กับบรรยากาศฝนตกนะครับ เอฟซีเพิ่นก็ว่าให้บ่าวเฒ่ามาวัดโพธิ์ชัยแหน่นะครับเนาะ มาขอโชค ขอลาวพัฒนาพี่น้องนะครับผม เอาสาธุเด้อ กับบรรยากาศพุ่นนะพี่น้อง แม่น้ำสงคราม ห้วยสงคราม น้ำไหลเหลือไหลเลิง องค์ปู่นี่แหละครับ เพิ่นไกลน้ำ สาธุเด้อปู่เด้อนะครับเนาะ ครับผม พญาศรีสัตนคราชนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะได้ขอโชคนำเพิ่นนะครับผม สาธุนะครับ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนะครับ ขอให้ได้สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ เด้อปู่เด้อ นะครับ เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องเพิ่นได้โชคได้ลาภนำลาวพัฒนามื้อนี้นะครับ 2 ทุ่มครึ่ง หรือจะเป็นหวยไทยเฮาวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ครับ ให้เพิ่นได้โชค ให้เพิ่นหมานนำนะครับ ขอพรให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนครับ เฮงๆ สาธุปู่ เอาท่านผู้ชม ขอโชคนำปู่เพิ่นแหละพี่น้อง ล้วงไห ฝนกะตกนะครับ เอานะครับท่านผู้ชม ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งวันนี้วันที่ 7 สิงหาคม 2566 ตัวแรก เอาสามตัวนะท่านผู้ชมเด้อ 6
6 ค่ะตัวแรก
ครับผม ตัวแรก 6
ค่ะ
ตัวที่สอง 3
3 ค่ะ
ครับ
ตัวที่สอง 3
ตัวที่สามท่านผู้ชม
ตัวที่สาม 0
0
โอ้
630
ค่ะ
รูดศูนย์เลยเด้อพี่น้อง เน้นศูนย์ รูดศูนย์เลย 630
โอ้ ค่ะ
สาธุท่านผู้ชม สาธุเด้อปู่เด้อ สามตัวแตก 630 เอฟซีเพิ่นได้โชคนะครับเนาะ ให้หมานถึงลาวพัฒนา หรือไทยเฮาวันที่ 16 สิงหาคม สาธุเด้อองค์ปู่เด้อ เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ 630 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ โอ้ ฝนตก <laughs> เอานะครับ เพื่อได้โชคนำกัน เดี๋ยวไปถามปู่ว่าปู่ได้ตัวใดพี่น้องนะครับ บ่าวเฒ่าล้วงไหได้ 630 นะครับท่านผู้ชม นะครับ แม่น้ำสงคราม ได้แล้วครับ ได้แล้ว 630 ครับ 630
มาอีกบ่
มาอีกแล้วปู่ เลขงาม ขอเพิ่นไว้ทั้งลาวทั้งไทยเด้ จังว่าให้ลาวให้แตกเด้อ สามตัวตรงๆ สองตัว
เลขตัวนี้ข่อยฮู้จักแล้ว เลขเป็นหยัง เลขเป็นลาว ถ้ามันสิออกบ่ออกไปจัก
เอาของปู่ได้ตัวใด เอาเบิ่งของปู่นำ
ข่อยฝันเด้
เลขฝันบ่ปู่ เลขฝัน โอ้ เอา นี่ท่านผู้ชมมาตรงกันเลย ลาวปู่
อันนี้ของปู่ป่ะคะ
ของปู่
โอ้
มันบ่มีตัวนี้ ข่อยมักตัวนี้ ข่อยเติมเอาตัว 4 เพราะเลขลาวนี่เห็นบ่ มี
5107 เนี่ยบ่ปู่
นี่ ตัวนี้ คันมันออกตัวนี้ แต่ว่า
ครับ
ออกตัวนี้แล้ว แล้วเขาไปจุดธูป จุดธูปก็ได้ตัวนี้
ได้ 107
เออ ความฝันได้น่ะ
ครับ
ในฝันจุดธูป
ครับปู่
เนี่ย ตัวนี้ แต่ตัวนี้ข่อยมัก มันต้องมีบนไม่ล่างบ่ล่ะ ก็แล้ว
ครับ
ข่อยมักตัวนี้ ตัวนี้
มัก 51 บ่ปู่
แม่น
บ่าวเฒ่ามัก 0 เลยพี่น้อง รูด 0 เลย 630 รูด 0 07 03 06
ศูนย์มันออกแล้ว เขาก็เอานี่ 51 57 ว่าไป 07 07 นี่เนาะ 07 70
รูด 0 นี่แล้วปู่
งาม
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนของบ่าวเฒ่าใส่นำด้วยท่านผู้ชม
แต่ว่าข่อยฝันว่ามันออกตัวนี้ด้วยนะ
ออก 10 นี่บ่คะ
เออ
โอ้
เลขออก 10
ก็ปู่ฝันว่ามันออก
ฝันเมื่อคืนนี่นะ
โอ้ ฝันเมื่อคืนนี่
เออ แล้วเขา คนเต็มอยู่นี่แหละ เขาว่าเลขลาวว่าซั่นนะ
โอ้
ครับ
บอกกันว่า บ่ได้ว่าเลขใหญ่ เขาว่า บอกกันว่าเลขลาวเด้
จ้ะปู่
บ่ได้ว่าเลขใหญ่
เอาท่านผู้ชม นี่บ่าวเฒ่านะครับเนาะ ขอโชคนำองค์ปู่ศรีสัตนคราชนะครับเนาะ จับได้ 630
มันออกกับตัวนี้ 6336 เนาะ 63
นี่แล้วปู่รูด 0 ตรงกับของปู่ ปู่ฝันได้ 5107 นี่ครับ ถ้ารูด 0 เลยครับท่านผู้ชมครับ
05 มันมาดูโพด ตัดถึงรถ
นี่ครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อันนี้ลาวปู่ 5107
แม่หมูเด้
ยังบ่จับอยู่ค่ะปู่
เออ จับยังไง
เพิ่นว่า อยาก
เดี๋ยวหนูจะไปจับเอง เดี๋ยวหนูจะไปจับเองค่ะปู่
เอา
ให้บ่าวเฒ่า
0 แล้วแม่ 03 06 07
หมานนะคะ เลยอาศัยบ่าวเฒ่าก่อนเนาะค่ะ
บ่าวเฒ่าแล้ว บ่าวเฒ่าแล้วอยากแม่นเด้
ค่ะ บ่าวเฒ่าแล้วแม่น แล้วใครเลยอาศัยให้บ่าวเฒ่าเพิ่นจับก่อน
เอ้า ผ่านมาทางบ้านหยุดเลยที่พ่อ ฝนมานี่ ฝนเริ่มแฮง
ว้าย บ่ได้หยุดเด้
แต่ใน
แต่เริ่ม ครับ แต่เริ่มมันปรับนี่ว่าสิเทนี่ ฝนบ่เซาจักเทื่อ
จักเทื่อเนาะ
2 อาทิตย์แล้วนี่
เอาเหล็กลาวกันนะ
ปู่เพิ่นเล่นน้ำอยู่ เอาท่านผู้ชมครับ นะครับ รูด 0 เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ ครับ บ่าวเฒ่าจับได้ 630 รูด 0 ไปเลยครับ เลขปู่ 5170 ลาวพัฒนา ครับ มื้อนี้ 2 ทุ่มครึ่งท่านผู้ชม ครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ